นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนหน้ากากเรือนไมล์สำหรับ Revo และ New Fortuner นะครับ ซึ่งออกรถมามันไม่มีทางเลือกนะครับว่าเวลาฝุ่นเกาะที่หน้ากากเรือนไมล์แล้วเราจะไม่เช็ดมันเลยมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเช็ดไปปุ๊บอ่ะมันก็จะเกิดรอยขนแมวนะครับพอมันเกิดมากๆทำยังไงล่ะมันไม่มีวิธีป้องกันอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้นะครับดังนั้นอ่ะมันก็จะมี part ตัวหนึ่งซึ่งเอาออกมาขายให้เป็นอะไหล่นะครับโดยการเปลี่ยนมันไปเลย นะครับไม่ต้องไปเสียดายปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกอ่าต่อมาเรามาดูว่าเราจะเปลี่ยนมันยังไงนะครับ หลังจากถอดเรือนไมล์ออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นตามนี้ไม่ว่า Revo Fortuner จุดยึดมันจะเหมือนกันหมดนะครับดูที่มุมตรงนี้นะครับ นี่จุดนี้จะเป็นจุดยึดต่างๆนะครับวิธีการถอดก็ง่ายๆค่อยๆใช้อีกมืออีกข้างหนึ่งดึงอีกข้างหนึ่งผลักไป ให้มันง้างไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มจากข้างล่างก่อนมันจะง่ายกว่า นี่ครับผลักปุ๊บแล้วก็ง้างไปทุกจุดนะมันก็จะค่อยๆอ้าออกมานะครับ ง้างออกไป ง้างออกมานะครับง้างพร้อมผลักกัน ก็จะหลุดออกมาแล้ว นะครับ แล้วควรทำในพื้นที่ปิดนะครับพื้นที่ที่ไม่มีฝุ่น ไม่มีอะไรนะครับเพื่อที่ไม่ให้ฝุ่นอ่ะมันเข้าไปในที่เรือนไมล์ตอนใส่ ก็กดเข้าไปนะครับค่อยๆใจเย็นๆอย่าไปกดแรงสังเกตก่อนว่าทุกจุดของมันนั้นอ่ะ เข้ากันได้หมดแล้วแล้วค่อยกดลงไป นะครับ อ่าตรงนี้ก็ดูปึ๊บ กดให้แน่นทุกมุม นะครับ แล้วลองดูความใหม่มันจะคืนกลับมา เหมือนได้รถใหม่เลยครับ ผมว่าไม่เกินปีหรือหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนถ้าเราเช็ดบ่อยๆรับรองมันเป็นรอยขนแมวแน่ๆนะครับ อ่าลองดูหากสนใจยังไงก็ติดต่อตามรายละเอียด ที่อยู่ในคลิปนะครับ หรือ inbox มาหาผมก็ได้ครับ